สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีและลัคนากรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 นี้นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้จะพอจะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานั้นหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนากับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วง วันที่ 4 ถึง 15 ธันวาคมนี้นะครับในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจของท่านนะครับจะส่งผลไปในแนวทางใดบ้างนะครับที่จะส่งผลถึงผลทางการเงินผลประโยชน์ผลรายได้รายรับต่อไปให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับ ไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ4เหรียญนะครับความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในการที่จะมีผลประโยชน์ผลได้รับรายได้เข้ามาอย่างเสถียรมั่นคงนะครับที่ทำให้ท่านนั้นมีเงินเก็บเงินใช้นะครับด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับทำให้เป็นผู้ที่ มีความปลอดภัยทางการเงินกับผลประโยชน์ผลรายรับที่ได้มาอย่างมั่นคงกับความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนะครับก็เป็นโอกาสทาง ความมั่นคงเติบโตในทิศทางที่ดีหรือในช่วงนี้ถ้าใครอยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับช่วงนี้ท่านอาจจะมีการ คิดในการที่จะเซฟเงินของท่านด้วยความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่มีความผลีผลามในการที่จะรีบด่วนตัดสินใจในเรื่องของการที่จะลงทุนอะไรนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างไตร่ตรองอย่างรอบคอบเพื่อที่จะรักษาเงินทุนของท่านให้มีความมั่นคงและมีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ไปพยายามจะออกมานะครับ ความคิดความปรารถนาของท่าน7ถ้วยนะครับที่จะนำมาดำเนินการให้ไปสู่ความสำเร็จหรือความใฝ่ฝันความปรารถนาของท่านนะครับในช่วงนี้ก็จะ เรียกว่ามีไอเดียที่ดีๆนะครับที่จะนำมาใช้ทำให้เกิดผลประโยชน์ผลได้รับรายได้ก็มาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่สมปรารถนาสมความใฝ่ฝันของท่านนะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลเม็ดเงินเข้ามา แล้วก็ไปต่อมานะครับยกระดับความเติบโตเด็กถือไม้เท้านะครับโอกาสได้รับข่าวดีอะไรใหม่ๆหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ให้เกิดความกระจ่างชัดนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนอาจจะมีความใฝ่ฝันอยากจะนำความปรารถนาในแนวความคิดอะไรที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มีความกระจ่างชัดนะครับไม่มีความชัดเจนก็อาจจะได้เรียนรู้อะไรทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นเพื่อ มีไอเดียที่ดีๆสร้างโอกาสดีๆนะครับไม่มีความมั่นใจในการที่จะลงทุนทำอะไรก็ตามที่จะสร้างความเติบโตได้อย่างแน่นอนมั่นใจจึงจะมีการลงทุนอะไรต่อไปนะครับก็ได้เรียนรู้หรือใครที่รอในเรื่องของการงานนะครับก็จะรับข่าวดีนะครับคนว่างงานก็จะมีโอกาส ในการที่จะมีอาชีพมีรายได้ต่อไปที่จะมีเข้ามาหรือบางคนนะครับที่มีความใฝ่ฝันอยากจะทำธุรกิจของตัวเองหรือบางทีอยากจะยกในเรื่องของงานอดิเรกนะครับยกระดับขึ้นมาให้เติบโตเป็นงานอาชีพที่จะสร้างรายได้รายรับตามความปรารถนาตามความใฝ่ฝันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะไปสู่เส้นทางของความ เติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ไปต่อมานะครับกับการบริหารอย่างมีคุณภาพดีเอ็มเพอเรอร์นะครับหรือบางทีบางคนได้รับการยกระดับความเติบโตนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ ความใส่ใจให้การพิจารณาเห็นผลคุณค่าของท่านในการยกระดับ ระดับขั้นความเติบโตระดับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับได้เลื่อนตำแหน่งอะไรเข้ามาหรือบางคนนะครับมีโอกาสในการที่จะ ได้รับตำแหน่งในต่างประเทศได้ด้วยที่อาจจะมีเข้ามานะครับหรือบางคนอาจจะมีการขยับขยายในโครงการ ธุรกิจส่วนตัวที่ขยายไปถึงต่างประเทศนะครับก็มีโอกาสดีๆในการที่จะสู่ความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับเติบโตกว่าเดิมอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับถ้าใครที่ทำธุรกิจในวง แคบๆหรือในวงทางประเทศในประเทศนะครับก็จะมีการขยับขยายยกระดับความเติบโตมากยิ่งขึ้นไปสู่ ธุรกิจถึงต่างประเทศก็สร้างความมั่นคงรุ่งเรืองต่อไปนะครับที่จะดึงดูดเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนเงินตราจากต่างประเทศเข้ามานะครับ แล้วก็ไปต่อมานะครับสองถ้วยพลังแห่งความรักสามัคคีกลมเกลียวในการทิศทางที่ดีนะครับด้านในระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าที่มีถ้าใครทำงานร่วมกับลูกน้องหรือทำงานร่วมกับหัวหน้ามีหัวหน้างานนะครับก็มีความสนิทชิดเชื้อนะครับมีความสามัคคีกลมเกลียวที่มองเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับที่จะให้การงานธุรกิจนั้นได้รับความสำเร็จมั่นคงอย่างต่อเนื่องอย่างที่หวังที่ปรารถนานะครับก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่คล่องตัวนะครับ ไพ่ที่จะดีดออกมานะครับราชินีถือถ้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆจะได้รับความพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับกับความสำเร็จที่มีเข้ามานะครับแม้แต่พลังของอะไรที่เป็น อาริเป็นศัตรูก็ตามนะครับก็จะเข้ามาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นมาเป็นพลังสนับสนุนให้เกิดความสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไปต่อมาอาจจะมีบ้างในเรื่องของความขัดแย้งนะครับในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงนี้ที่ทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับอาจจะเจอสภาวะของความ ยุ่งยากที่ต้องคุยกันต้อง ทำความเข้าใจกันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่อาจจะเกี่ยวกับ อะไรที่ ไม่ค่อย ราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับในแนวความคิดระหว่างกับหุ้นส่วน ของใครที่ร่วมหุ้นลงทุนกับผู้อื่นนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะเกิดขึ้นจึงอาจจะทำให้บางทีการจะขยับขยายในการลงทุนอะไรในช่วงนี้เพิ่มเติมก็จะมีสถานการณ์ของการได้เซฟเงินทุนเอาไว้ไม่กล้าปลีปลามนั่นเองนะครับเพราะว่า อาจจะมีอะไรเข้ามาเป็น ทำให้เกิดความ ขัดแย้งหรือความคิดที่แตกต่างอะไรออกไปซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนะครับจึงทำให้มีการเซฟเงินทุนเอาไว้ชะลอในการที่จะขยับขยายเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงนี้นะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงของการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบอย่างระมัดระวัง ก็ไปต่อมานะครับ บริหารอย่างมีคุณภาพมีคุณค่าราชินีถือเหรียญนะครับในการที่จะ ดำเนินการอะไรก็ตามเกี่ยวกับทางธุรกิจการงานนะครับคำนึงถึงผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับบริหารด้วยคุณภาพในทิศทางที่ดี ที่จะนำมาซึ่งผลตอบแทนรายรับรายได้อย่างมั่นคงก็เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แม้จะมีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาบ้างก็ตามนะครับที่อาจจะมาจาก หุ้นส่วนก็ได้หรืออาจจะมาจากปัญหาจากเพศตรงข้ามก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะมีในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมาเกี่ยวข้องนะครับที่อาจจะกระทบกระเทือนมาถึงในเรื่องธุรกิจได้นะครับสำหรับบางท่านอาจจะเกี่ยวกับคู่ชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเกิดสภาวะของ ในเรื่องของความหึงหวงในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับสำหรับบางคนที่ทำให้มากระทบกระเทือนในเรื่องการงานธุรกิจได้เช่นกันนะครับที่อาจจะส่งผลนะครับเพราะฉะนั้นควรจะแยกแยะให้ออกนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์กับหน้าที่การงานนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ ถ้าไม่กระทบกระเทือนก็อาจจะมีการ พิจารณาใคร่ครวญอย่างรอบคอบนะครับก็จะทำให้การงานได้รับการดูแลไปในทิศทางที่ดีแยกส่วนนะครับความรักถ้ามีปัญหาก็ปล่อยเป็นเรื่องของความรักที่ไปคุยกันที่บ้านนะครับส่วนในเรื่องของการงานธุรกิจก็มีความใส่ใจเอาทุ่มเท บริหารให้เกิดความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงต่อไปนะครับ แล้วก็ไพ่ในเรือนที่9นะครับ อาจจะมีสภาวะของความเติบโตมากกว่าเดิมที่จะเกิดขึ้นที่จะนำมาในเรื่องของความรุ่งเรืองนะครับเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอาจจะมีสภาวะของการจบอะไรลงบางอย่างนะครับของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นสถานการณ์ที่อะไรก็มาบีบบังคับก็ได้นะครับหรือบางทีนะครับในเรื่องของ จบหุ้นส่วนเก่าก็ได้นะครับที่อาจจะมีปัญหาแล้วก็มีการต้อง แยกตัวออกไปนะครับกับหุ้นส่วนแล้วก็อาจจะมีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาสนับสนุนในการที่จะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มั่นคงรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับอาจจะเป็น หุ้นส่วนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการโยกย้าย ในเรื่อง ที่ประกอบสมาชีพอะไรก็ได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับระหว่างท่าน อาจจะมีสถานการณ์ของการจบจากตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะครับที่ไปสู่ตำแหน่งที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับเป็นตำแหน่งที่เติบโตมากกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิมหรือบางท่านมีสถานการณ์ไปรับหน้าที่ในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่อาจจะเป็นความมั่นคงรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะมีแบบสายฟ้าแลบนะครับเข้ามานะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับ The Tower นะครับ ขึ้นมาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนซึ่งบางทีบางสภาวะนั้นก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้กับการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับแต่ว่าต้องจำยอมในสภาวะแต่สภาวะของการบีบบังคับนี้นะครับก็จะไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมที่รุ่งเรืองมากกว่าเดิมแต่อาจจะทำให้ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นอาจจะหวั่นไหวหรือมีความกังขาหรือไม่ค่อย มั่นใจในสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาหรืออาจจะเป็นสภาวะให้เกิดความกังวลนะครับกลัวว่าจะไปสู่ความเติบโตได้ไม่เป็นอย่างที่อยากจะมีนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ จะสร้างความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ให้ท่านมากกว่าเดิมนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับแต่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับที่กับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมากกว่าเดิมอาจจะต้องรับภาระหนักขึ้นสักนิดนะครับพร้อมจะตะลุยนะครับก็จะนำมาซึ่งความแข็งแรงมั่นคงในเรื่องของความสำเร็จและความมั่นคง ตามผลประโยชน์นะครับต้องเสียหยาดเหงื่อเพิ่มนิดหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่าน ก็สามารถที่สร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างมีคุณภาพนะครับเป็นเมจิกเชียนเป็นผู้ที่สร้างโอกาสดีๆไม่ว่าจะไปเริ่มต้นกับสิ่งที่มีประสบการณ์หรือสิ่งที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็ตามนะครับแต่ท่านมีอาวุธครบมือนะครับในเรื่องสติปัญญาในเรื่องประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์นะครับทุกอย่างนั้นจะมาอำนวยประโยชน์เป็นนักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีสร้างโอกาสดีๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยความสามารถอาจจะ ผสมกับในเชิงของเล่ห์เหลี่ยมแกมโกงสักนิดหนึ่งนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ทำให้ท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ ดีนะครับเป็นนักแร่แปรธาตุที่เก่งนะครับที่สร้างโอกาสดีๆที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลเม็ดเงินเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ในประเทศหรือผลประโยชน์จากต่างประเทศนะครับที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนั้นดึงดูดเข้ามานะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ การเงินบ้างนะครับว่า ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับการเงินช่วงนี้จะเป็นไปในทิศทางใดบ้างอะไรต้องรู้อะไรต้องทำความเข้าใจในเรื่องการเงินในช่วงนี้นะครับวันที่4ถึง15 ธันวาคมนี้ในเรื่องการเงิน ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเส้นทางใหม่ๆทางการเงินนะครับหรือการวางระบบระเบียบทางการเงินที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นอะไรที่เป็นปัญหาทางการเงินนะครับที่ทำให้เกิดสภาวะยุ่งยากนะครับท่านจะมีการตัดจบวางระบบระเบียบในการเงินให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเส้นทางใหม่ๆทางการเงินที่เข้ามาจากความสำเร็จนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ และก็โอกาสของรายได้รายรับเข้ามานะครับทั้งความสำเร็จในเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆนะครับทั้งรายได้จากตำแหน่งประจำทั้งในเรื่องธุรกิจส่วนตัวบางคนอาจจะมีในตำแหน่งก็หลายๆตำแหน่งนะครับควบตำแหน่งด้วยนะครับ1ตำแหน่งมากกว่า1ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่ง3ตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับก็จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาหลายๆเส้นทาง นะครับหรือในเรื่องของธุรกิจที่มีหลายๆธุรกิจนะครับที่ดึงดูดนะครับทั้งธุรกิจเก่าที่มั่นคงอยู่แล้วก็จะมีเส้นทางต่างธุรกิจเส้นทางใหม่ก็มาเติมเต็มรายได้รายรับก็มาเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของโชคลาภบางท่านก็จะมีก็เข้ามาพอให้ชื่นอกชื่นใจได้พอปรับลายนะครับแม้จะไม่มากมายก็ตามแต่ก็เข้ามาสร้างความรู้สึกอบอุ่นดีๆได้เช่นกันในทางการเงินนะครับ ก็ทำให้การเงินของท่านรื่นไหลคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับหรือช่วงนี้ใครที่มีการขอสินเชื่อต่างสถาบันการเงินนะครับก็มีโอกาสในการได้รับการพิจารณาในเรื่องของการได้รับอนุมัตินะครับซึ่งช่วงนี้สถาบันการเงินบางแห่งนะครับก็มีเปิดให้ ยื่นสินเชื่อได้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ท่านอาจจะได้รับโอกาสนะครับได้รับอนุมัติในการที่ปล่อยสินเชื่อหมายท่านได้เป็นหนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาหรือใครที่ทำธุรกิจต่างเงินหมุนนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ดึงดูดเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างคล่องตัวนะครับทำให้เกิดความสมดุลทางการเงินในทิศทางที่มั่นคง ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับ The Emperor นะครับก็ขึ้นมายืนยันนะครับว่า ต่างการเงินของท่านจะมีความมั่นคงอย่างมีคุณค่ามีคุณภาพนะครับกับการบริหารจัดการที่ดีนะครับและก็เงินตราต่างประเทศนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาได้ด้วยอาจจะเป็นจากรายได้จากตำแหน่งนะครับที่รับหน้าที่ในต่างประเทศหรือธุรกิจที่อาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติหรือไปลงทุนในต่างประเทศนะครับก็ดึงดูด ค่าเม็ดเงินก็มาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นทางการเงินนะครับและก็นำชีวิตสู่ความสดใสนะครับที่ทำให้ท่านนั้นได้รับโอกาสดีๆทางการเงินนะครับจากภูมิความรู้ความสามารถของท่านกับการบริหารอย่างมีคุณภาพนะครับก็ทำให้เส้นทางการเงินของท่านนั้น หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะไพ่ไทยสำรับนั้นการเงินที่เข้ามาจากหยาดเหงื่อเม็ด งานของท่านนะครับเพราะว่าทั้งในเรื่องของการงานนะครับสิบไม้เท้าแล้วก็การเงินมาจากการทุ่มเทนะครับขยันมากขึ้นออเดอร์ก็มามากมายยิ่งขึ้นลุยงานมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้การเงินมากมายหลั่งไหลเข้ามาเสริมเพิ่มเติมจากความสำเร็จนะครับที่ได้รับหลายๆเส้นทางก็ตามไปร่วมหุ้นลงทุนในแขนงใดก็ตามนะครับที่จะมีผลประโยชน์ผลเงินปันผลก็มาเติมเต็มนะครับผลส่วนแบ่ง นะครับแล้วก็มีเส้นทางใหม่ๆทางการเงินเข้ามาหรือคนที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสได้มีงานทำแล้วก็มีรายได้เข้ามานะครับในการใช้จ่ายท่านก็มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะป้ายไปได้ขึ้นมา1ดาว ท่านจะควบคุมสภาวะทางการเงินในการใช้จ่ายในทิศทางที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าท่านเคยเป็นคนที่ฟุ่มเฟือยในเรื่องของการใช้จ่ายที่เรียกว่าไม่ค่อยคำนึงถึงความปลอดภัยนะครับต่อไปนี้ท่านจะมีความ ใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับมีความสันโดษมากยิ่งขึ้นอะไรที่อยากปรารถนาอยากจะมีก็อาจจะมีการระงับเอาไว้นะครับไม่ตามใจนะครับก็มีการอะไรถ้าคิดพิจารณาแล้วว่าเป็นการสิ้นเปลืองก็จะตัดจบเพื่อควบคุมการเงินของท่านให้อยู่ในสภาพที่คล่องตัวมั่นคงรักษาสมดุลสภาวะต่างการเงินของท่านให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเงินหลั่งไหลเข้ามาแล้วก็มองถึงคุณค่าของการเงินมากยิ่งขึ้นกับความเหน็ดเหนื่อยนะครับก็อาจจะเซฟเงินไว้ด้วยความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ทำให้รายได้รายรับก็มาอย่างมั่นคงแล้วก็การใช้การจ่ายก็รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับและก็รายได้ที่นอกเหนือจากความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ยังมีตั้งในเรื่องของโชคลาภนะครับอาจจะเข้ามาเติมเต็มบ้างพอชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันนะครับก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงในเรื่องของทางการเงินในช่วงนี้นะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับความรักความสัมพันธ์ของท่าน 4-15 ธันวาคมนี้จะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ ดาบนะครับอะไรที่เป็นสภาวะปัญหา ต่างความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการยุตินะครับสงบลงในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ทุ่มเทด้วยพลังแห่งเสน่หาคลั่งไคล้เข้าหากันดูแลด้วยความ เสน่หานะครับถ้าเป็นคู่รักหรือคนคบกันนะครับแต่ก่อนอันนี้อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการเคลียร์ให้ยุติลงนะครับแล้วก็ทุ่มเทแห่งพลังแห่งความคลั่งไคล้เสน่หาดูแลเข้าหากันนะครับก็นำมาซึ่งความสุขความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับ เก้าเหรียญนะครับที่จะสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ให้สุขอบอุ่นอย่างมีคุณค่าต่อไปนะครับอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้รับการคลี่คลายให้สงบลง นะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยชัยชนะนะครับด้วยพลัง แห่งการเข้าใจกันในทิศทางที่ดีสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือ ใช้ชีวิตคู่นะครับก็เดินหน้าต่อไป ด้วยชัยชนะด้วยความอบอุ่นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาได้รับการตัดจบ10 ดาบนะครับก็สงบนะครับเมื่อทุกอย่างสงบปัญหาได้รับการตัดจบแล้วก็จะนำมาซึ่งความสุข อบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ไต้สำรับนะครับการเริ่มต้นในทิศทางที่ดีนะครับที่ปัญหาได้รับการตัดจบลงไปแล้วแล้วก็เริ่มต้นไปสู่ของการเติบโตต่อไปในความมั่นคงนะครับแม้นก่อนหน้านี้อาจจะมีสภาวะอะไรเข้ามานะครับเป็นความยุ่งยากในเรื่องของการนำเรื่องเรียกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เข้ามาทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นั้นจะได้รับการตัดจบลงไปนะครับแล้วก็มาใส่ใจทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขอบอุ่นเข้าใจในการทิศทางที่ดีนะครับอยู่ในครอบครัวดูแลซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าหรือคนคบก็ตามนะครับก็มี เคลียร์ปัญหาต่างๆให้ราบรื่นในทิศทางที่ดีแล้วก็ดูแลกันต่อไปด้วยความใส่ใจด้วยความคลั่งไคล้ด้วยการตุ้มพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างอบอุ่นต่อไปทั้งคนคบและก็ใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับหลังจากที่ปัญหาต่างๆสงบและก็ถูกตัดจบออกไปนะครับส่วนในเรื่องของคนโสดนะครับคนโสดนั้นความรักความสัมพันธ์บางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่ใบกลางในจำนวน5ใบก็อยู่แบบโสดๆยังมีคุณค่านะครับมีเงินมีทองใช้มีกินอิ่มนอนหลับด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจรักกับตัวเองยังมีคุณค่านะครับก็ทำให้ไม่โหยหาในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขในทิศทางที่ดีที่ปลอดภัยนะครับก็เดินหน้าด้วยความสุขส่วนบางคนถ้าความรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้าหากว่าอยู่แบบโสดๆมีความสุขดีแล้วนะครับก็ไม่ควรที่จะใส่ใจในการเสาะแสวงหาความรักในช่วงนี้นะครับเพราะบางทีนั้น ความรักที่อาจจะเข้ามานะครับในลักษณะเกี่ยวกับเสน่หาราคะก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นรักที่เป็นปัญหาได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามาให้กับคนโสดต้องเจอในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นคนที่มีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังก็ได้กับการที่จะมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับอะไรถ้าท่านพิจารณาแล้วเป็นความรักที่จะเข้ามาบั่นทอนใน ความ สุขในชีวิตกับความเป็นโสดนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูอย่าง รอบคอบนะครับถ้าว่าส่อแววไปในทิศทางที่ทำให้รักเป็นปัญหานะครับก็ตัดจบนะครับอย่าสานต่อให้เดินหน้าต่อไปที่จะเป็นปัญหาได้เช่นกันนะครับถ้าดูแล้วว่าใครมาหว่านเสน่หาด้วยหวังผลประโยชน์หรือเป็นคนที่เขามีเจ้าของควบคุมมีพันธนาการอยู่แล้วอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่แบบ โสดๆยังมีความสุขกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองอย่างมีคุณค่าแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็อยู่แบบโสดๆก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับก็เป็นโอกาสที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับการรักตัวเองนะครับไม่เอาหงมาผูกพันให้เป็นปัญหาเพราะบางทีนั้นไปตกหลุมรักแล้วเป็นรักที่มีปัญหามีเจ้าของควบคุมอะไรอยู่นะครับก็จะทำให้ท่านเกิดความยุ่งยากในการที่จะตัดสินใจเมื่อไปลุ่มหลงเสน่หาแล้วนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับในช่วงวันที่ 4-15 ธันวาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ